สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ใครก็ตามที่ลัคนาราศีมีนหรือว่าชาวราศีมีนนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดวงของคุณประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้ timeless ค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูในช่วงเวลาไหนก็ตามของเดือนกันยายนนี่คือเรื่องราวของคุณค่ะสำหรับภาพรวม energy ที่ได้รับในเดือนนี้นะคะควีนรู้สึกว่าคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการตีกันกับคนนะคะ เรื่องของคดีความนะ การเซ็นสัญญาการค้ำประกันค่ะ คือสิ่งที่ต้องคิดเยอะๆก่อนนะคะ ที่จะตัดสินใจทำอะไรโดยเฉพาะเรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ ในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ จากมวลพลังงานนะคะก็คือควีนรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย อาจจะมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้น ในชีวิตของคุณกับคนรอบข้างความสัมพันธ์หรือว่าการงานนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจค่อนข้างมากและมองในหลากหลายมุมมองนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ ไม่เผลอตัดสินผู้อื่น หรือว่าจะได้ไม่นำไปสู่การทะเลาะกันกับคน หรือว่าการตีกันกับคนนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะ ในการมองมุมกลับปรับมุมมองค่ะ แล้วก็ทำ energy ของตัวเองเนี่ยให้ดีค่ะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะตีกันกับคนสูงมากเลยนะ Five of Swords ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะนะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวมชีวิตของคุณว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักค่ะปิดท้ายนะคะ ดังนั้นต้องฟังให้จบเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading นะคะ ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการนะคะควีนช่วยมาแล้วมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน เคสทั่วโลกนะคะ ของควีนเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยคุณปลดล็อกชีวิตพลิกตัวตนนะคะ แล้วก็ไขข้อสงสัยที่ค้างคาใจให้คุณไปสู่สิ่งที่ดีในชีวิตค่ะ มาพูดคุยกันได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างสับสนวุ่นวายกับตัวเองค่อนข้างมากค่ะ คิดสระตะหลายอย่างอยู่ในหัวมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ อยากทำนู่นอยากทำนี่นะคะ อยากประสบความสำเร็จ เดี๋ยวก็คิดเรื่องของการทำงานแวบนึงสักพักหนึ่งกลับไปคิดเรื่องของทำไมฉันยังโสดอยู่นะ อีกแวบนึงก็รู้สึกของการแบบอยากไปต่างประเทศอยากไปเที่ยวจังค่ะ จริงๆควีนเห็นเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศยุโรปนะคะ หรือว่า เอ่อ energy ของ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับ การท่องเที่ยวหรือการทำงานหรือการย้ายถิ่นฐานนะคะ เช่นไปเรียนต่อการขอวีซ่าอะไรประมาณนี้ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ เรื่องเงินในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า อาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามา แบบไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่ารายรับเนี่ยมันลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะต้องมองหาช่องทางการเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นกว่านี้ในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการขาดความมั่นใจในตัวเองค่ะ คือบางคนในที่นี้เนี่ย อาจจะสูญเสียความมั่นใจไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ จากสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาถาโถมโอบล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ต้องหมั่นมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ จากที่ไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะคุณรู้สึกว่าแผนการต่างๆที่อยู่ในหัวของคุณนะคะ ที่คุณคิดจะทำนะคะ เกี่ยวกับการจัดการชีวิตของตัวเองนะคะ ขอให้มันจะตกตะกอนเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนขึ้นในเดือนนี้นะคะ ตกแน่นอน แล้วก็อาจจะต้องมีการวางแผนทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมลงไปนะคะ เพื่อให้มันแบบ fulfill แล้วก็เต็มที่ค่ะ Six of Wands ที่ขึ้นมานะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีความมุ่งมั่นอยู่ในตัวนะคะ มีความตั้งใจ มีความเด็ดขาดค่ะ มีความกล้าหาญในการลงมือทำค่ะ เพราะคุณมีความกล้าหาญในการลงมือทำทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จนะคะนะสิ่งที่ทำเนี่ยก็จะเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ แต่ก็ระวังทะเลาะกับคน คือเตือนแล้วอะเดือนนี้เตือนแล้วว่าทะเลาะกับคนเนี่ย คือ Five of Wands Five of Swords เนี่ยขึ้นมาเลยว่ามันมีเกณฑ์สูงมากที่จะตีกับคนตีกับมนุษย์นะคะ หรือว่ามีเรื่องมีปัญหาที่เข้ามาให้ปวดหัวให้เครียดได้ค่ะ โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับการพูดคำพูดวาจานะคะ หรือการแบบพูดไปโดยไม่คิดอะไรเนี่ยเออเนี่ยมันจะนำไปสู่ปัญหาได้ในอนาคตนะคะ ในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาค่ะ ควีนมองว่าคุณเป็นคนที่ มีความสามารถมี ability นะคะ มี passion ในการลงมือทำค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากคนค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยเหลือคุณได้นะคะ อืม ใช่ แล้วก็มันก็จะได้แบบนำไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะนะ ทุกอย่างจะโอเคค่ะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นในเรื่องของชีวิตแค่ระวังเรื่องการตีกันกับคนเฉยๆค่ะนะ ที่มาดูเรื่องของการงานดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ ภาพรวมการงานของคุณชาวราศีมีน ลัคนามีนทั้งหลายนะคะ การงานเป็นยังไงบ้าง โอเคนะคะ คิดสละตะหลายอย่างอยู่ในหัวนะคะ อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นนะคะ แต่ถ้าคิด อยากทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วไม่ลงมือทำสักทีจะไม่สำเร็จนะ อันนี้บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแล้วต้องลงมือทำเลือกโปรเจกต์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำมันซะอืมซึ่งถามว่าคุณจะสามารถทำมันได้ไหมทำมันได้ แค่ต้องเลือกในสิ่งที่ ใช่สำหรับคุณสิ่งที่คุณเห็นความเป็นไปได้สูงที่สุดนะคะนะควีนเห็นการเริ่มต้นลงมือทำค่ะ แต่คุณก็อาจจะมีความแบบเสียดายว่าเออแล้วแบบโปรเจกต์นั้นล่ะแต่โปรเจกต์นั้นก็ดีนะ เราไม่สามารถจับปลาหลาย ๆ มือได้ในเมื่อเรามีแค่สองมือ และเราควรทุ่มเททำแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ในความเห็นของควีนนะ เพราะว่าคุณในความเห็นของควีนนะ คุณจะฟัง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ไม่ได้บังคับ แต่แค่รู้สึกว่าถ้าคุณเพิ่งจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง หรือคิดจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างทำธุรกิจทำสตาร์ทอัพเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยคือควีนมองว่าการที่จะทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน โดยที่อย่างหนึ่งยังไม่สำเร็จอะสุดท้ายมันจะกลายเป็นไม่สำเร็จทั้งหมดเลยอะเพราะว่าคุณจะไม่มีเวลาไปทุ่มเทกับมัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจไปแล้วว่าโอเค ฉันจะทำธุรกิจเครื่องสำอาง ถึงแม้จะเป็น Red Ocean ทำธุรกิจเครื่องสำอางเริ่มต้นจาก blush on เพราะฉันชอบ blush on มาก แต่ ธุรกิจอาหารหมาก็น่าสนใจนะ งั้นฉันทำธุรกิจเครื่องสำอางพร้อมกับอาหารหมาเลย พร้อมเลยดีกว่า คุณจะเอาร่างที่ไหนแยกไปเพื่อไปโฟกัสมันล่ะ เพราะว่าธุรกิจอาหารหมาก็อีก way นึง เครื่องสำอางก็อีกแบบหนึ่งเลยอะมันทำให้คุณไม่สามารถทำมันได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอย่าจับปลาหลายมือค่ะที่รัก เราเลือกปลาตัวใหญ่ ที่ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับคุณค่ะ และถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกปลาตัวไหน หรืออยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็หลังไมค์มาพูดคุยกับควีนได้ปรึกษาได้นะคะควีนเนี่ยช่วยดูแลธุรกิจหลายธุรกิจมาแล้วนะควีนก็จะได้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ เพื่อพาคุณไปสู่จุดที่คุณประสบความสำเร็จหรือจะมาโค้ชกันได้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโค้ช ซี อี โอ มาหลายท่านแล้วนะคะนะพร้อมดันให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ เรื่องเงินนะคะจะมีโอกาสดีๆทางการเงินที่เข้ามาค่ะ แต่อย่างที่บอกไปมันอาจจะ tight นิดนึงคือมีโอกาสมีเงินก้อนที่เข้ามาแล้วก็จ่ายไปอ่ะเออหรือ เงินเข้ามาแต่ว่ามันยังหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่มันจะตึงมือนิดนึง คือแต่ก็อย่างว่าเศรษฐกิจในยุคนี้มันก็อาจจะกอดเงินได้ให้กอดเงินก่อนอย่าเพิ่งเอาเงินไปลงทุนอะไร แต่ก็เห็นแหละว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ให้กำไรมาค่ะ แล้วกำไรตรงนั้นก็ยังพอหมุนได้อยู่นะคะนะระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะนะแล้วก็มาดูเรื่องสุขภาพดีกว่านะคะว่าสุขภาพเป็นยังไง บ้างนะคะนะ โอเคน่าตื่นเต้นมากเลยสุขภาพของคุณ สุขภาพของคุณในช่วงนี้นะคะ จริงๆยังแข็งแรงอยู่เลยนะ แต่ติดคิดมากติดเครียดติดฟุ้งซ่านนะคะ ติดกังวล ติดแพนิคเฉยๆนะคะ ที่แบบคิดหรือกังวลในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง เขาเรียกว่ากลัวไปก่อนเหตุนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เครียดคิดมากได้นะ ระวังอาการปวดหัวนะคะ แต่โดยภาพรวมสุขภาพยังแข็งแรงอยู่แต่สุขภาพใจเนี่ยอาจจะต้องแบบฟื้นฟูตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามอย่าวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ อยู่กับปัจจุบันนั่งสมาธินะคะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ คือรู้สึกว่าบางคนในที่นี้อาจจะมีโอกาสได้ไปทำให้ตัวเองสวยงามขึ้นดูดีขึ้นนะคะ เช่นฉีดฟิลเลอร์ หรือเติมโบท็อกซ์หรือฉีดหน้าหรือทำอะไรที่แบบทำให้ตัวเองรู้สึกสวยขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นการซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้า การซื้อครีมบำรุงผิว ซื้อสกินแคร์ หรือแม้กระทั่งการมาสก์หน้าค่ะ และพูดถึงเรื่องมาสก์หน้านะคะควีนแนะนำ Trident Dive in Mask เลยค่ะ มาสก์ตัวดังจากเกาหลีค่ะ มาสก์แล้วเนี่ยหน้าชุ่มชื้นมากเลยค่ะ ควีนชอบมาสก์ก่อนนอนในวันที่พรุ่งนี้เราจะต้องใช้หน้าออกงานหรือมาสก์ก่อนแต่งหน้านะคะ ก็ตัวเนื้อค่ะเขาก็จะเป็นแบบเนื้อมาสก์ปกติทั่วไป แต่ว่ามันจะชุ่มชื้นนะเนาะ เพราะมันเป็นแบบมอยเจอไรเซอร์นะคะ เป็นตัวขายดีแบบเดียวกับที่เป็นกระปุกนะคะควีนปักตะกร้าไว้แล้ว คุณสามารถไปตามได้ค่ะ ควีนมีทั้งที่เป็นกระปุกเลยนะคะ เดี๋ยวไว้มาโชว์ให้ดูทีหลังนะคะ กับเป็นตัวมาสก์ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มดูแลตัวเองนะคะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากการมาสก์หน้าทุกวันก่อนนะคะ เราจะเป็นแบบเจนนี่แบล็คพิงค์มาสก์หน้าทุกวันนะคะ ถ้าใครมีงบไม่ถึง เราก็มาสก์หน้าอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ค่ะ เพื่อให้ใบหน้าของเราชุ่มชื้นไม่หยาบกร้านนะคะ ดีต่อใจของคุณ แล้วก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยผ่องใสด้วยนะคะ นี่ไงสมกับแบบพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ตัวเองสวยงามขึ้นค่ะ ปักตะกร้าไปแล้วไปตามได้ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูเรื่องของความรักที่ทุกคนรอคอยกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามวลพลังงาน energy ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างค่ะ จะปังไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันกับควีนนะคะ ก็หลังไมค์มาหารือได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks เป็นค่าครูควีนด้วยนะคะ The of Wands and the World ค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ ชอบสายฝออยากมีแฟนต่างชาติค่ะ อยากจะได้ทั้งแบบเอเชียตะวันออกเลย พวกจีน สิงคโปร์ เกาหลี ญี่ปุ่น เออ หรือบางคนน่ะขอแบบยุโรปอเมริกาไปเลย คือควีนเห็นว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่ชาวมีนเนี่ย เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนสวย และเป็นสเปคต่างชาตินะคะนะ จะพูดว่ามีต่างชาติที่เข้ามาในชีวิตค่ะ หรือบางคนอาจจะดีลกับต่างชาติอยู่แล้วในตอนนี้ค่ะ คนคุยของคุณอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็มองเห็นว่า อนาคตนะคะ ความรักเนี่ยจะมีการได้เจอกันได้ออกเดทกันนะคะ ได้ไปเที่ยวด้วยกันข้างนอกด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะคือใช้ความสวยและเสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยคำอธิษฐานของคุณที่คุณไปขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ คือกำลังจะได้รับผลค่ะ คือพูดง่ายๆก็คือโชคชะตาฟ้าลิขิตกำลังจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะนะให้คุณเนี่ยพาตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ จากความคิดเชิงลบ จากพลังงานเชิงลบ แล้วก็เดินหน้าในการลุยนะคะ คือถ้าอยากออกเดทออกได้ออกเลยนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนะคะ ได้สานสัมพันธ์กันค่ะ เรียกได้ว่าชิลมากๆค่ะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นแฟนกันเลยไหมในเดือนนี้นะคะ ทั้งคนโสดและคนที่มีแฟนแล้วควีนมองว่าเป็นการปูพื้นฐานรากฐานสู่ความสัมพันธ์เมื่อได้คุยกันแล้วก็ใกล้ชิดกันอย่างต่อเนื่องในอนาคตมากกว่านะคะ ก็เป็นรากที่สำคัญดีกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแหละว่าเออมันมีโอกาสจะพัฒนาได้ในอนาคตตรงนี้นะคะนะทีนี้เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกคุณนะคะ อยากจะอวยพรคุณชี้แนะคุณ ให้แสงสว่างแก่คุณมีอะไรไหมคะ Infinite blessing ค่ะ คุณจะได้รับพรอันไม่สิ้นสุดเลยนะ อันประมาณมิได้ เมื่อคุณ shift your energy ไปสู่สิ่งที่ positive มากขึ้น แล้วก็ break through energy เชิงลบค่ะ คือกองเนี้ยชอบคิดวนไม่ยอมทำอะไรเลย เออไม่ใช่ คือราศีมีนช่วงเนี้ยพักนี้คิดวนเยอะเกินไปหน่อย ยังไม่ลงมือทำสักทีหนึ่งนะคะ เรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงิน มันก็เลยถูกดองไว้อยู่ แต่ถ้าคุณ break through ตัวเองแกะตัวเองออกมาให้ได้ ค่อยๆตกตะกอนได้นะคะนะคุณก็จะได้รับพรอันที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อคุณ shift energy ไปสู่สิ่งที่ดี เป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ เป็นคนที่ดี สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิอะไรเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเราก็จะกลายเป็นลูกรักนะคะนะก็จัดการ energy ตัวเองให้ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ดวงค่ะ ลงมือทำด้วยนะจ๊ะ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฟังคลิปนี้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์แล้วควีนอ่านได้นะคะ และถ้าคุณอยากปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ มาพูดคุยหรือมาโค้ชกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ See you on the next clip video นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด super thanks กด subscribe เป็นค่าครูควีนด้วยค่ะ May the force be with you all ค่ะ จะ have a good day have a great day ค่ะ.